ผู้การทราบเรื่องแหละผู้การบอกเออดีดีดีทำไปเลย
คือคือ
อ๋อ อ๋อมันก็จะดึงไหล่
มันจะจะดึงไหล่ผมไว้ครับ
นี้ไว้ หันหลังค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกซื้อกระเป๋าอันนี้อ่ะ
คือ เท่าไหร่พอถ้าเกิดไม่ใส่ตัวนี้ผมก็ชอบใส่ส่วนอ่อน
อ๋อ
พอพอได้ตัวนี้มาก็ใส่ตัวนี้มันก็ช่วยเขา ลาซาด้าหรือ Shopee ผมจำไม่ได้ครับพี่นานครับ
พี่ใช้ใช้กระเป๋านี้มานานยังครับ
ประมาณหกเดือน หกเดือนได้
อืม
แต่เวลาเวลาโบกรถค่าอะไร
เออมันก็ทนดีเนาะ
อ๋อเพราะเพราะว่า
ดู
มันใหญ่นะสายสายล้างมันใหญ่
เออมันดีว่ะแข็งแรงอ่ะ
ครับครับ
ใช้ตลอดเลยป่ะคะใช้ทุกวันป่ะต้องใช้ทุกวันป่ะ
ก็สะพายมาทุกวันครับสะพายมาทุกวันแล้วก็พอมาถึงที่ทำงานผมก็จะวางไว้
ติดแล้ว อยู่ที่ปากเกร็ดตลอดเลยป่ะ
จบมาก็อยู่นี่เลยไม่ได้ย้ายไปไหน
ทำไมตำรวจพกโล่วะอะไรเงี้ยอ๋อพอโทรคุยกับสารวัตรอะสารวัตรบอกบอกว่าเป็นกระเป๋า
ใส่แมสด้วยไหม
ใส่ใส่
ไม่ไม่ใส่แมสแมส
ไม่เป็นไรไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ อืม หันหันหลังด้วยพี่หันหลังให้ผมด้วยนะ อืม โอเคครับ
หกหกศูนย์เก้านี่เป็นอะไรคะรหัสรหัสจราจร เดี๋ยวถามประธาน เห็นที่ตำรวจที่ใส่โล่มาเวลปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็มีชาวประชาชนแชร์เข้าไปในโซเชียลชื่นชมทางน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างคะจากที่เห็นภาพ
ครับ อืมครับผมก็รู้สึก รู้สึกดีใจครับที่ว่ามีตำรวจไทยที่คอยช่วยเหลือประชาชนอยู่ครับ
อ่าอ่า
ก็รู้สึกดีว่ายังอยู่ข้างเราอยู่ครับขอบคุณครับ
เห็นที่เขาใส่โล่มาเวลแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนแทนฮีโร่คนหนึ่งอะครับ
อืมอืมพอดีพอดีพี่เขาใส่เพราะว่าเขาบาดเจ็บเขามีหัวไหล่เขาหลุดเขาก็เลยใช้กระเป๋าตัวนี้ช่วย
อืม ครับ
เราก็คิดว่ามันมันผิดไหมหรือว่ามันมันก็ดีเป็นการช่วยพี่เขาทำงาน
มันดีครับเหมือนกับว่าเขาเป็น แรงบันดาลใจให้เด็กทุกคนด้วยอะครับว่าเออถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บแต่เขาก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ ครับ
เออ เออไปก่อน